ต้องแา่ก็ปีนบันไดเดอ้อุยฮ่ฟแเรนองอออย่าโดนคูนะมึงอออลแเมื่อบาบ้ายฟกระดไปมันใช่บาะทอนกระอมันน้องเอารามานเลย

I don't know.